วันนี้อยากจะมาลุคแบบเอิดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าน้ำหอมตัวนี้สักประมาณปีที่แล้วช่วงต้นปีเลย ยังไม่ค่อยมีคนรีวิวน้ำหอมตัวนี้ ผมได้พูดในคลิปสัก 2 คลิปไปแล้วว่ามันคือ best of the best น้ำหอมที่ผมชอบที่สุดในสายของความน่ากิน มันคือ best of the best น้ำหอมที่ดีที่สุดในสายของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ถ้าเป็นกลิ่นเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ แล้วก็มันคือ best of the best น้ำหอมที่ผมคิดว่าผมชอบที่สุดในบรรดาน้ำหอมอาหรับครับ ในตอนนั้นยูทูบเบอร์ในไทยไม่ว่าจะเป็นคนรีวิวน้ำหอมทั้งในไทยและในต่างประเทศอ่ะพยายามหาดูรีวิวของตัวนี้ยังไม่ค่อยมีใครทำกันเลย แล้วก็ตอนที่ผมบอกเอาไว้เดี๋ยวผมจะทิ้งไว้ใน description นะครับไอ้คลิปตัวนั้น ผมได้บอกว่ามันคือน้ำหอมอาหรับที่ดีที่สุด แล้ววันนี้ตัว Khamrah หรือ Khamrah นะครับจากบ้าน Lattafa ได้รับการโหวตครับจากเว็บ Fragrantica ในรางวัลของ Best Middle East Perfume 2023 นะครับ แล้วก็ตัวที่ชนะมันอยู่กับผมแล้วครับ แล้วก็ไม่ใช่แค่นั้น ตัวที่เป็นรางวัล Best Perfume Unisex 2023 ตัวที่มันได้รางวัลมันคือ Angel's Share จากบ้านของ Kilian นะครับ แต่ว่าตัวนี้มันคือตัวที่ได้ที่ 2 ด้วย เพราะฉะนั้นมันคว้าแชมป์ของน้ำหอมอาหรับ แล้วมันคว้ารองแชมป์จาก Unisex ของน้ำหอมนะครับจาก Fragrantica วันนี้ก็เลยจะมาขอป้ายยานะครับสำหรับคนที่เฮ้ยไม่เคยเปิดใจที่จะลองดูน้ำหอมอาหรับเลยน้ำหอมอาหรับมันเป็นยังไง จริง ๆ น้ำหอมอาหรับมันดีนะครับ มันทั้ง performance ที่ดีมันทั้งราคาถูก อันนี้คือที่ผมอยากจะมาป้ายยาให้คุณลองเปิดใจ แล้วก็ลองซื้อน้ำหอมอาหรับบางตัวไปใช้ดู โดยบ้านของ Lattafa จริง ๆ หลายๆ คนอาจจะทราบอยู่แล้วครับว่า บริษัทนี้บ้าน Lattafa เนี่ยเป็นบ้านที่ชอบทำน้ำหอมแนว dupe แบบแนวโคลนโคลนน้ำหอมตัวดัง ๆ กลิ่นที่มันไปโทนโทนเดียวกัน 80% 90%ขึ้นไป ตัว Khamrah ตัวนี้ก็เหมือนกันครับหรือ Khamrah นะครับ ตัวนี้ก็จะเหมือนกับตัว Angel Share ของ Kilian พยายามทำทรงๆนั้นแม้กระทั่งตัว Presentation ครับ มาดู Presentation ก่อน จริง ๆ ตัว Presentation อย่างที่ผมบอกว่าน้ำหอมของ Lattafa เนี่ยมันไม่ใช่แค่ราคาถูกนะครับ แต่ว่า Presentation ตัว Package มันก็ดูหรูๆ จริง ๆ ตัววัสดุที่ใช้ทำเขาไม่ได้หรูขนาดนั้นนะครับ มีอยู่ตัวหนึ่งผมซื้อผ่านทางออนไลน์ แล้วก็พอเขาส่งมาเนี่ย จริงๆบริษัทขนส่งอาจจะขนส่งไม่ดีมีการกระแทก จริง ๆ ตัววัตถุของตัวนี้มันเป็นกระดาษนะครับ เพราะฉะนั้นมันไม่ได้มาจากวัตถุที่ดี แต่ว่าตัว Presentation มันดูดีครับ มาดูตัวขวดครับ ตัวขวดจริง ๆ ตัว Angel Share เนี่ยมันมีกลิ่นของตัวคอนยักมันมีกลิ่นของตัวบาลันดีครับ เพราะฉะนั้นตัวขวดเขาจงใจทำขวดให้เหมือนกับขวดของบาลันดี ตัวนี้พอไปโคลนเขาใช่ไหมฮะ นอกจากการโคลนกลิ่นแล้วเนี่ยต้องโคลนขวดให้มีในแนวทางคล้ายๆกันเลยออกมาเป็นรูปแบบนี้ครับ ตัวนี้คือ Presentation ของมันในการได้แรงจูงใจจาก Angel Share นะครับ แต่ข้อเสียของมันคือแบบนี้ฮะ ฝามันตรงนี้นะครับ มันดูไม่ค่อยแข็งแรงอ่ะนี่คือฝามันผมมาให้ดูนะครับความไม่ค่อยแข็งแรงของเป็นแบบนี้ การติดที่นี่คือสนิทแล้วนะครับ แต่ว่ามันก็ยังดูไม่ค่อยแข็งแรง ตัว Khamrah ที่ผมได้มาตรงนี้นะครับ ออกมาในปี 2022 แล้วก็ตัว batch ที่ผมได้มาเนี่ยมันออกมาน่าจะปลายปลายปี 2022 ครับ ผมซื้อมาประมาณช่วงต้นปี 2023อ่ะผมเลยคิดว่ามันน่าจะเป็นปี 2022 ผมไปดูยูทูบเบอร์ที่รีวิวณ ปัจจุบันนะครับ ผมคิดว่าตัวฝาเนี่ยเขาได้พัฒนาแล้วครับเขาได้เป็นตัวฝาที่ติดแน่นกว่าเดิม เพราะฉะนั้นเรา batch แรก ๆ น่าจะออกมาทรงๆนี้ครับ ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ แต่ว่าด้วยกระแสที่มันดีด้วยยอดขายที่มันดีขึ้น เขาเลยเปลี่ยน batch มาไอ้ batch หลังๆ มันดีขึ้นไปกว่านี้ นี่คือ Presentation โดยภาพรวมครับ กลิ่นของมันนะครับ มันเป็นตัวแทนของน้ำหอมกลุ่ม Oriental ครับ หรือกลุ่มเครื่องเทศ กลุ่มให้ความเผ็ด กลุ่มให้ความอบอุ่น เนื่องจากมันเป็นตัวโคลนของ Angel Share ของ Kilian นะครับ ตัว Angel Share นะครับ มันถูกเรียกว่าเป็น the most iconic winter scent on earth มันหมายความว่าถ้าจะนึกถึงน้ำหอมที่ใช้ในฤดูหนาวอะตัวที่เป็น iconic กลิ่นที่เป็น iconic มากที่สุด มันคือกลิ่นของ Angel Share ครับ แต่กลิ่นหลักๆของ Angel Share ที่มันเป็นแบบนั้นได้เนี่ยเพราะมันกลิ่นของคอนยักหรือเหล้าคอนยักบวกกับกลิ่นที่มันเป็น warm spicy ให้ความอบอุ่น แต่ถ้าคุณไปดูโน้ตใน Fragrantica ของตัวนี้นะครับ คุณจะไม่เห็นกลิ่นที่เป็นแบบแนวเหล้าคอนยักแนวเหล้าบารันดีจะไม่มีกลิ่นเหล้าเลยครับ จะมีแต่เน้นกลิ่นความเป็นเกอร์มอน เน้นความเป็น warm spicy มันจะมีแค่ 2 กลิ่นนี้ ถ้าคุณดูจาก Fragrantica แต่ถ้าคุณได้ลองดมกลิ่นมันเอง กลิ่นมันจะเป็นกลิ่นของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ผมรู้สึกว่าชัดเจนนะมันจะไปเชิงเชิงที่บารันดี มันจะไปเชิงเชิงแบบพวกคอนยักถามว่าทำไมผมคิดว่าด้วยความที่น้ำหอมถูกขายใน Middle East ประเทศตะวันออกกลาง ซึ่งเป็นประเทศที่อิสลามเยอะเป็นพิเศษนะครับ ผมก็เลยรู้สึกว่าการที่เขาจะโปรโมทโดยการใช้กลิ่นของเครื่องดื่มแอลกอฮอล์กับประเทศอิสลามอาจจะไม่เหมาะ เขาก็เลยเอาโน้ตกลิ่นตัวนี้เนี่ยออกจากหน้าเว็บไซต์ แต่จริงๆกลิ่นมันมีกลิ่นในโทนนั้นอยู่ครับ มีอยู่ 3 กลิ่นเป็นกลิ่นหลักๆ กลิ่นของเหล้าคอนยักหรือเหล้าบรันดี กลิ่นที่ 2 ครับจะเป็นกลิ่นของ warm spicy และกลิ่นที่ 3 จะเป็นกลิ่นของของกินครับหรือกลิ่นเกอร์มอน กลิ่นแรกที่มันเป็นกลิ่นของเหล้าคอนยักหรือพวกกลิ่นโทนบาลันดีอ่ะถามว่ามันต่างกับกลิ่นเหล้าแดงเหล้าที่เรากินอ่ะต่างกันยังไงครับกับเหล้าธรรมดา ให้เราลองนึกถึงพวกแบบ Regency บาลันดีไทยตัวนั้นแหละครับ พอกิน Regency กับกินเหล้าธรรมดา มันมีข้อแตกต่างกันตรงที่ Regency มันจะให้ความรู้สึกแบบหวานปลายๆ เพราะว่าพวก Regency หรือพวกบาลันดีเนี่ยเป็นแอลกอฮอล์ที่มันมาจากการหมักผลไม้ครับไอ้กลิ่นที่มันเป็นกลิ่นหวานหวานไอ้กลิ่นของทั้งเหล้าและกลิ่นของตัวนี้มันจะมีความหวานกว่าเหล้าแดงที่เป็นเหล้าธรรมดาเพราะกลิ่นที่มันได้มาจาก fruity กลิ่นที่มันมาจากผลไม้ กลิ่นที่มันมาจากองุ่น กลิ่นตัวที่ 2 กลิ่นหลักๆ อันที่ 2 เราเรียกกลุ่มนี้ว่าเป็น warm spicy กลิ่นพวกนี้จะไปโทนของกลิ่นแนวเครื่องเทศครับ โดยตัวหลักๆที่เขาใส่ในตัวนี้เป็นเครื่องเทศที่มันอยู่ระหว่างกลางความเป็นเครื่องเทศและความน่ากิน ตัวแรกคือความเป็น cinnamon ตัวที่ 2 คือความเป็นวานิลานี่ คุณก็รู้ว่าเวลาเอาใส่อาหาร เวลาทำเบเกอรี่ เวลาทำขนม เราใช้เครื่องเทศตัวพวกนี้ในการทำกลิ่นขนมให้มันดูน่ากิน แล้วก็มีอีกอันหนึ่งครับเป็น nutmeg จะเป็นเหมือนกลิ่นถั่วถั่วไอ้กลิ่น nutmeg เนี่ยอันตรายนิดนึง ถ้าคุณมีน้ำหอมกลิ่น nutmeg หรือคุณมีตัวน้ำมันหอมระเหยกลิ่น nutmeg คุณไม่ควรที่จะใช้น้ำหอมกลิ่น nutmeg ช่วงที่ภรรยาคุณกำลังตั้งท้องนะครับ อาจจะเป็นอันตรายได้นี่คือข้อที่ควรระวัง และกลุ่มที่ 3 ครับคือกลุ่มของเกอร์มอน กลุ่มนี้มันจะมีตัวโน้ต 2 ตัวหลักๆ ที่มันน่ากินน่ากินครับ ตัวแรกคืออินทผลัมแห้งๆครับ และตัวที่ 2 คือช็อกโกแลตที่ให้ความรู้สึกหวานๆรวมๆกันแล้วเป็นกลิ่นที่ดูน่ากินมากๆ การกระจายตัวนะครับ ผมขอเล่าเรื่องเรื่องหนึ่งนะครับ มันมีอยู่วันหนึ่งเป็นวันเสาร์ผมฉีดตัวนี้นะครับ สักประมาณ9โมงฉีดอยู่ที่บ้านครับ แล้วก็ผมมีนัดกับเพื่อนประมาณสัก 11โมงที่ห้างแห่งหนึ่ง ผมก็ขับรถครับไปถึงห้างประมาณ 11 ตรงนะครับ ไปจอดรถอยู่ใต้ห้างครับ มันจะมีลานจอดรถใช่ไหมผมอะจอดใกล้ทางเข้าห้างครับ ห่างจากไอ้ทางเข้าห้างเนี่ยสักประมาณ 10 เมตร พอผมเปิดประตูลงมาผมเห็นเพื่อนผมอยู่ไกลห่างไปอีกสักประมาณ 20 เมตรนะครับกำลังหาที่จอดรถอยู่พอดี ผมเห็นแบบนั้นผมก็เลยเดินเข้าไปทางเข้าห้างไว้ก่อน เพื่อจะไปรอที่ทางเข้าห้างครับ เพื่อนผมก็เดินตามมาตามมาตามมาไอ้จังหวะที่เพื่อนผมเข้ามาในรัศมี 10 เมตรอ่ะเพื่อนผมมันตะโกนถามว่ากลิ่นน้ำหอมมึงใช่ไหมแบบกลิ่นมันลอยมาไกลถึงตรงนี้เลย มันมีการทิ้งตัวมันมีการทิ้งกลิ่นที่ 10 เมตรนะฮะระยะ 10 เมตร แล้วผมทิ้งไว้สักพักหนึ่งแล้ว แล้วเพื่อนกว่าจะเดินมากว่าจะจอดรถ ยังได้กลิ่นมาเลยครับ นี่ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า sillage นะครับ sillage คือการทิ้งกลิ่นของตัวน้ำหอม แล้วก็พอเพื่อนเข้ามาใกล้ชัดเจนกลิ่นของมึงเพราะการกระจายตัวจากตัวผมที่ยืนอยู่ใกล้ๆเพื่อนสักประมาณ1-2 เมตรนี่เพื่อนผมชัดเจนว่าได้กลิ่นจากผมที่ดีมาก แล้วคุณลองสังเกตดูนะครับ ผมฉีดมันตั้งแต่9โมงเช้าอ่ะมาห้าง 11 โมง การกระจายตัวใน 2 ชั่วโมงแรกมันยังทำ performance ที่ดีมากๆอยู่เลย นี่เลยเป็นแบบ เหตุการณ์ที่ผมอยากเอามาเล่าให้ฟังว่าหนึ่งในเหตุการณ์ที่ Lattafa น้ำหอมตัว Khamrah ตัวนี้ performance มันดีจนน่าตกใจ และมันไม่ได้ดีแค่ความรู้สึกของผมนะครับ พอผมไปเช็คในเว็บ Fragrantica มันจะมี rate การกระจายตัวและการทิ้งตัวทิ้งกลิ่นของน้ำหอม เทียบกับ Angel Share เลยครับ คนส่วนใหญ่โหวตให้ตัว Khamrah จากบ้าน Lattafa เนี่ย มีการทิ้งตัวของกลิ่นที่นานกว่าและการกระจายตัวของกลิ่นที่ดีกว่าด้วยครับ ไปเรื่องการติดทนนานครับจริงๆผมเคยบอกแล้วว่าน้ำหอมกลุ่มที่เป็นน้ำหอมกลุ่มของกินอ่ะถ้าคุณไม่ใช้หน้าหนาวคุณก็อาจจะใช้ช่วงกลางคืนก็ได้และช่วงกลางคืนของผมเนี่ยถ้าผมไม่ออกไปพวกปาร์ตี้ในโรงแรมถ้าผมจะอยู่บ้านเฉยๆบางครั้งผมก็ใช้น้ำหอมครับ หลายครั้งที่ผมรู้สึกว่าก่อนนอนอ่ะขอกลิ่นแบบน่ากินน่ากินก่อนนอนผมก็จะใช้ตัวนี้ได้เหมือนกันผมฉีดมันนะครับตอนสักช่วงหลังอาบน้ำเสร็จผมน่าจะสักประมาณ 2 ทุ่ม 3 ทุ่มแล้วก็ฉีดมันจนนอนเลยครับตื่นขึ้นมาตอนช่วงเช้าสักประมาณ 6 โมงนี่มันคือ10 ชั่วโมงที่หลังจากผมตื่นนอนแล้วผมยังได้กลิ่นมันทั้งในมือสองข้างทั้งตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้และตรงนี้ผมไม่ได้ฉีดเสื้อครับผมใส่เสื้อแขนสั้นนอนกลิ่นมันยังอยู่ที่ตัวผมกลิ่นมันยังมีความแบบ ค่อนข้างชัดเจนอยู่การติดตัวการติดทนนานของมัน10 ชั่วโมงบวกบวกผมว่า10 ชั่วโมง11 ชั่วโมง12 ชั่วโมงผมยังได้กลิ่นของมันอยู่ ทีนี้โอกาสการใช้งานนะครับถ้าจะพูดถึงเรื่องของโอกาสการใช้งานมันจะเป็นโอกาสเดียวกับตัว Angel Share เพราะว่าตัว Angel Share นะครับได้ชื่อว่าเป็น the most iconic winter scent on earth มันคือกลิ่นสำหรับหน้าหนาวตัวนี้มันก็เหมือนกันครับเพราะความที่เป็นโน้ตของ warm spicy ให้ความอบอุ่นของร่างกายกลิ่นพอได้กลิ่นแล้วเฮ้ยมันดูอบอุ่นขึ้นนะมันเลยเป็น scent ของคนหน้าหนาวที่จะใช้กลิ่นประมาณนี้แต่ถ้าเป็นในไทยอ่ะมันก็จะมีข้อจำกัดอยู่เพราะหน้าหนาวเรามีน้อยมากๆมีสักเดือน2เดือน3เดือนถ้าภาคเหนือก็มีเยอะหน่อยถ้าภาคอีสานก็อาจจะมีสัก3เดือนเท่าๆภาคเหนือแต่ถ้าในกรุงเทพหรือในภาคกลางผมว่ามันจะอยู่สักเดือน2เดือนนี่แหละโอกาสการใช้งานมันเลยค่อนข้างจำกัดสำหรับคนไทยแล้วก็ถ้าสมมติว่าจะเปรียบว่า ตอนกลางคืนสามารถใส่ได้ไหมใส่ได้นะครับแต่คุณต้องใส่ไปแบบไปงานห้องแอร์อาจจะไม่ได้แบบไป อาจจะแบบไปกินข้าวร้านห้องแอร์อาจจะไปปาร์ตี้ที่อยู่บนโรงแรมคุณใส่ได้เลยกลิ่นมันไปโทนหรูๆแบบนั้นแต่ว่าถ้าสมมติคุณจะใส่ไปผับผมไม่ค่อยแนะนำเพราะว่ากลิ่นบุหรี่กลิ่นบุหรี่ไฟฟ้ากลิ่นของน้ำหอมกระจายตัวดีมากๆที่มันเป็นกลิ่นของ citrus นะครับมันจะคมกว่ามันจะกระจายตัวช่วงแรกได้ดีกว่า คุณไปสู้เขาไม่ได้กลิ่นมันจะไปแพ้กลิ่นพวกนั้น ไม่เหมาะสำหรับการใส่ไปผับแต่เหมาะสำหรับการใส่ไปนั่งห้องแอร์ไปร้านอาหารที่เปิดห้องแอร์บนโรงแรมที่เปิดห้องแอร์กลิ่นมันจะหรูๆโทนมันจะไปโทนนั้นหน้าหนาวกับ การใช้กลางคืนครับคือโอกาสที่เหมาะสมของมัน โดยสรุปมันนะครับสำหรับตัวนี้ผมก็ตัดสินแบบนี้ครับ ผมเคยทำคลิปเชียร์มันก่อนหน้านี้แล้วผมใช้คำว่าเป็นกลิ่นที่ผมรู้สึกเสพติด ตอนที่ผมไปทำงานอยู่ต่างจังหวัดแล้วผมไม่ได้เอาตัวนี้ไปเพราะว่าคุณดูแพ็กเกจมันแพ็กเกจมันดูใหญ่เกินที่จะพกพานะครับแต่ว่าแม้ว่าผมจะไปต่างจังหวัดแล้วผมเอาน้ำหอมตัวอื่นไปเนี่ย ผมคิดถึงกลิ่นนี้ผมคิดถึงการกลับมาที่บ้านแล้วกลับมาฉีดกลิ่นนี้มันเป็นกลิ่นที่ทำให้ผมรู้สึกเสพติดผมใช้คำคำนั้นเลยครับผ่านมาจากตอนนั้นมาตอนนี้มากกว่าครึ่งปีแล้วผมรู้สึกว่า ไอ้กลิ่นนี้มันมีความเลี่ยนได้มันมีความเลี่ยนที่ถ้าคุณใช้มันบ่อยๆมันจะมีความแบบเฮ้ยเบื่อว่ะขอวางน้ำหอมตัวเนี้ยไว้ก่อนแล้วไปใช้น้ำหอมโทนธรรมดาโทน citrus โทนอะไรประมาณนั้นที่เป็นน้ำหอมพิมพ์นิยมของคนไทยอ่ะถ้าจะพูด cheer up จริงๆมันไม่ใช่แค่น้ำหอมของ Khamrah นะครับแต่ว่าผมรู้สึกว่าน้ำหอมไอ้ที่เป็นกลุ่มของ warm spicy กลุ่มของ woody ที่มันเป็น pure ๆผมรู้สึกมันจะมีความรู้สึกแบบนี้ครับความรู้สึกที่ทำให้คนใส่เลี่ยนได้ง่าย แต่ด้วย performance ที่มันดีผมก็เลยขอให้คะแนนมันอยู่ที่ 8.5 เต็ม 10 ครับผมขอหักไป 1.5 จาก 2 เรื่องหลักๆ 1 คือโอกาสการใช้งานที่อาจจะใช้ได้น้อยโดยเฉพาะในบริบทของคนไทยที่โดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นฤดูร้อนกับฤดูฝนตอนนี้มันก็เลยไม่ค่อยเหมาะสมในการหาโอกาสใส่ในฤดูร้อนและฤดูฝนและเหตุผลที่2นะครับที่ผมไม่ค่อยแนะนำก็คือกลิ่นมันที่มันอาจจะทำให้คุณเลี่ยนง่ายอาจจะทำให้ผมเลี่ยนง่ายเพราะฉะนั้นคุณอาจจะใส่มันไปแล้วครึ่งเดือนคุณอาจจะใส่มันไปแล้ว1เดือนคุณต้องวางมันพอวางมันไปขอ refresh ในกลิ่นอื่นๆที่เป็นกลิ่น fresh fresh อะไรประมาณนั้นแล้วค่อยกลับมาตัวนี้ผมจะเป็นลูปแบบนี้ครับเลี่ยนกลับมาใส่เลี่ยนกลับมาใส่มันมีความเสี่ยงในกลุ่มของโทนนั้นผมก็เลยวันนี้ให้คะแนนมันอยู่ที่ 8.5 ครับ สำหรับคุณนะครับแนะนำเลยมันคือการป้ายยาครับมันคือการ cheer up มันคือน้ำหอมที่ดีที่สุดที่หลายคนโหวตมาแล้วมันชื่อว่า Khamrah จากบ้าน Lattafa ครับลองไปหาซื้อกันได้ ตัวนี้ราคาที่ผมซื้อมาน่าจะอยู่สักประมาณ 1,200 1,300 บาทไม่แพงเลยครับฝากกดติดตามด้วยนะครับสำหรับช่องเรา AMORA ที่เขียนกลับหลังได้ว่าอโรมาครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ